แพ้หมด
อยู่บ้านเสยวะ
เอาปะโถ คือไปคักไปแน่แฮะเนาะบาทนี้เนาะ โพดไปแล้วโพดไปแล้วมึงนี่ บ่อยู่บ้านอยู่ซองเลยเนาะ เลาะเหาะฮ้อนเหาะฮ้อนปานผู้สาวซ้ำน้อย เอาเราไปกลับไปว่าออกไปเดี๋ยวคือมีมอเตอร์ไซค์เรามอเตอร์ไซค์ไปใส่ ฮะ เว้ามาเว้ามา
มอ
มอเตอร์ไซค์ไปใส่บ้านนี่
อยู่บ้านหมู่
คือบ่ขี่มาเอาไปไว้ยังบ้านหมู่อ่ะ บอกมาเลยบอกมาเลยเหตุผลน่ะ แม่หยัง
เล่นเสีย
เล่นเสีย เอ้าเสียแล้วก็คือบ่เอารถมา อันเงินเสียก็ให้มันเสียไปรถก็คือบ่เอาขึ้นมา
รถกระจำ
จำรถอีกโอ้โหเจริญละมึงนี่เนาะ เอ๊ะคือบ่เล่นเฉพาะเงินให้เบิดมึงเอารถไปจำเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้
ติดลม
โอ้ยจะเป็นของบ่คือคัก รู้ว่าเล่นบ่สู้เขาก็ก้มหน้าก้มตาเล่นนี่แหละเนาะเขาว่าคนโง่คนปึกนี่
ก็อยากได้คืนเนาะ
มึงก็เบิ่งเขาแน่สมองเขากับสมองมึงอันใดดีกว่ากันถ้าสู้บ่ได้ก็คือถอย
ก็อยากเงินอยากได้เงินข่อยคืนเนาะข่อยก็เสียไป
แล้วมันได้บ่ล่ะได้บ่ โอ้ยนี่แหละลบร้อยครั้งแพ้ร้อยครั้งเนี่ยรู้เขารู้เราลบร้อยครั้งชนะร้อยครั้งแม่ อันนี้รู้อยู่ว่าเขาเก่งยังแลแท้แหล่ไปเล่นน้ำเขา
เท่า
นี่แหละเนาะคนบ่เรียนรู้ แม่นยัง
เอาเอาเอายกให้มันรถก็ได้เนาะรถเฮาน่ะ
ไปหาเงินไปไทยมาเลยเจ้า
เออ
ยกให้เขาได้จั่งใด
มันบ่เอาเงินแม่เฒ่า
มันบ่เอาเงินมาเสียเอาหยัง
มันบ่เอาเงินมันบ่ให้ข่อยเอาเงินไปให้มันแหม
แล้วมันสิเฮ็ดจังไดให้เฮ็ดจังไดละบาดนี่เอา
แต่ว่าบ่เป็นหยังเด้อเฒ่าเจ้าบ่ต้องทำเพื่อข่อยก็ได้
โอ้ยข่อยบ่เฮ็ดอยู่แล้วเพื่อเจ้าข่อยบ่เฮ็ด
<laughs> บ่ต้องเอาดอกปล่อยให้มันโลด
เจ้าเฮ็ดเสียเจ้าต้องไปเอาคืนมาไปเฮ็ดทุกวิธีทางเพื่อไปเอารถคืนมา
บ่ต้องเอาคืน
พอรถมอเตอร์ไซค์มีคันเดียว
บ่ต้องเอาคืนก็ได้ดอก
บ่ได้ต้องเอาคืนมาเจ้าไปหามาเลยเงินไปเอาคืนมาเลย
มันบ่ได้เอาเงินเนาะ
บ่เอาเงินมันสิเอาหยังก็บอกก็บอกมันติล่ะมันสิเอาหยังก็ถามมัน
มันสิให้ เอาเจ้าไปไทย มันสิเอาตัวเจ้า
ผู้ใดเกาะ
มันสิเอาตัวเจ้านอนนำเดือนหนึ่งมันว่า
ผู้ใดล่ะเฒ่า
อีแวง
อีแวง
เฒ่าบ่เป็นหยังเด้อเฒ่าเฒ่าเฒ่าบ่เป็นหยังเลยบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังยกให้เขาไปโลดเฒ่า
บ่บ่บ่ เฮ้ยข้อยสิไปเอาคืนเฒ่าข้อยสิข้อยเดี๋ยวข้อยเฮ็ดเพื่อเจ้าเองข้อยสิไปเอาคืนอีแวงบ่
บ่ บ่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 เฒ่า
อีแวง บ่ได้บ่ได้เฮ้ยแม่นหยัง
ยกให้เขาโลดซื้อเอาไหมซื้อเอาไหม
โอ้ยยกบ่ได้ข้อยเดี๋ยวข้อยไปเอามาให้เฒ่า
เฮ้ยบ่เป็นหยังเดือนหนึงพุ่นแม่
เอ้าเดือนนึงเดี๋ยวข้อยกลับกลับไปกลับมาอยู่นี่ล่ะ
มันสิเอาเจ้าไปเป็นผัวเดือนหนึงพุ่นนะ
เอาก็สิเป็นหยังเดือนเดียวนึงเนาะมันบ่ได้ขาดค่าอยู่หั่นโลดเฒ่า
บ่
เดี๋ยวค่อยมาเฒ่า
บ่บ่บ่ยกให้เขาโลดเฒ่า
บ้านบ้านอีแวงแม่นบ่ แม่นบ่บ้านอีแวงแม่นบ่
แม่นยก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 ให้เขาโลดเฒ่ายกให้เขาโลด
เจ้าคุยกันเรียบร้อยแล้วแม่นบ่ คุยเรียบร้อยแล้วแม่นบ่
ข่อยบ่เอาแม่ข่อยบ่เอาขอเสนอนี่แม่เฒ่า
เจ้าบ่เอาแต่ว่าข้อยสิเอา ข้อยสิเอา
แม่ บาดนี้กูเสียทั้งเงินเสียทั้งผัวบาดเนี่ย